วันนี้เอา how to แก้กางเกงหลวมมาฝากจ้าสาวๆ สำหรับใครที่กางเกงหลวมเยอะมากและขี้เกียจไปตัดนะคะ เรามีเข็มกลัดมานำเสนอ 2 ขั้นตอนเท่านั้นก็คือติดแล้วก็คล้องจ้า เราก็จะได้ไซส์กางเกงที่เราต้องการแล้ว วิธีติดก็ไม่ยากค่ะ ดูได้ตามนี้เลย ก็คือเราจะต้องกะระยะนิดนึงนะ เพื่อที่จะให้สองฝั่งเนี้ยมันคล้องกันได้ ก็ใส่ตามตัวอย่างได้เลยนะคะ แนะนำนะคะ ตอนซื้อเนี่ยให้ซื้อมาคู่กันนะ จะได้ติดทั้งสองฝั่งซ้ายแล้วก็ขวา เวลาเราใส่ค่ะ มันจะได้มีความ balance กันทั้งสองฝั่ง ก็จะดูไม่โป๊ะนะจ๊ะสาวๆสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถหาได้ที่ Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้ ลอง search ค้นหาดูว่าเป็นเข็มกลัดปรับไซส์กางเกงอะไรแบบนี้เนาะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณตัวละ 20 กว่าบาท แล้วก็มีค่าส่งนิดหน่อยนะคะ ลองไปหาข้อมูลกันได้เนาะ หลังจากที่เราติดครบทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอามาคล้องกันแบบนี้นะคะ ลองค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนแล้วกัน แรกๆอาจดูรู้สึกว่ามันจะยากนะ อ้าว หลุดไปเลย ก็เน้นนิดนึง ปกติแล้วเนี่ยมันจะแน่นมาก เพราะว่ามันจะเป็นสุญญากาศนะคะ เวลาเราติดนะ พยายามติดให้มันแน่นๆนิดนึงนะคะ ตั้งแต่ที่เคยใส่มาเนี่ยยังไม่เคยหลุดจิ้มเนื้อนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวไปเด้อ เรียบร้อยจ้า มันก็จะมาคล้องแบบนี้ แล้วผ้าที่เราติดนะคะ มันก็จะไปอยู่ตรงกระเป๋าเราพอดี มันก็เลยทำให้เราไม่โป๊ะนั่นเอง ติดแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันค่ะ ว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า เราก็ติดทั้งสองฝั่งนะคะ แต่อีฉันซื้อมาผิดลายค่ะคุณ มันก็เลยจะโป๊ะตรงนี้ละจ้า นี่นะคะ มันก็จะทำให้เราเป็นเอวเล็ก โดยที่เราไม่ต้องเอากางเกงเราไปตัดเลยค่ะ